สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับ Kewalin's Style ก๊อฟ Kewalin's Style นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Platinum Fashion Mall นะคะ วันนี้นะคะก๊อฟก็จะมาดูกันนะคะว่าที่ Platinum Fashion Mall เนี่ยจะมีเสื้อผ้าคนอ้วนหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าแบบปกตินะคะ เราเดินกันแต่ที่ Krungthong Plaza ใช่ไหมวันนี้ก็เลยแบบข้ามมานะคะ มาเดินกันที่ Platinum Fashion Mall กันบ้าง จะได้รู้กันนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยที่ Platinum Fashion Mall เนี่ยจะมีเสื้อผ้าคนอ้วนหรือเปล่า แต่ก่อนที่เราจะเริ่มไปดูกันนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม ไอ จี กอบด้วยนะคะ ด้านบนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าที่ Platinum Fashion Mall จะมีเสื้อผ้าคนอ้วนหรือเปล่า ไปดูกันดีกว่าค่ะ ก็ไปเดินแพลตินัมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก๊อฟจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าแพลตินัมนะคะมีเสื้อผ้าคนอ้วนหรือเปล่านะคะ แล้วมีอะไรบ้างนะคะที่แพลตินัมนะคะ บอกกันเลยว่าปกตินะก๊อฟแบบไม่เคยแบบนานมากแล้วอะไม่เคยไปเดินแพลตินัมเลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะไปเดิน Krungthong Plaza ใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะเราก็เลยแบบว่าไปเดินแพลตินัมหน่อย อยากรู้ว่ามีเสื้อผ้าคนอ้วนหรือเปล่า ตอนแรกนะคะก๊อฟก็ลอง search ในอินเทอร์เน็ตดูว่าที่แพลตินัมอะมีเสื้อผ้าคนอ้วนไหมอะไรเงี้ย แต่หมายถึงว่าข้อข้อมูลของเขาอะค่ะ ในเว็บไซต์อะไม่ใช่ในเว็บไซต์ คือในเว็บที่เขาเป็นแบบว่ารวมแบบว่าคอนเทนต์สาวอ้วนแบบว่าเสื้อผ้าคนอ้วนแพลตินัมอะไรเงี้ยใช่ปะบางทีคอนเทนต์ตอนนี้มันมันไม่อัปเดตแล้วอะค่ะ ก็เลย เอออาจจะแบบดูดูไปนิดหน่อยว่ามีร้านไหนบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่พอไปเดินจริงๆอะ หายากมากเลยอะเพราะว่าตึกแพลตินัมนะคะ อย่างตึกกรุงทองอะเทียบก่อนว่าอย่างตึกกรุงทองเนี่ยมันจะเป็นแค่ตึกตึกหนึ่งใช่ไหมเป็นชั้นชั้นชั้นแล้วเดินไปเป็นเสื้อผ้าคนอ้วนเสื้อผ้าคนอ้วนเสื้อผ้าคนอ้วนเลย อาจจะมีผอมบ้างแต่ว่านิดหน่อย แต่แพลตินัมนะคะ บอกเลยว่าแบบว่าเป็นตึกที่ใหญ่โตมโหฬารแบบนี้ แล้วมีโซนยิบย่อยมากมายนะคะออกฟอร์ดโซนอะไรแบบ งงเลยคือเดินไปถึง <laughs> ข้ามข้ามสะพานปุ๊บ เข้าไปปุ๊บงงเลย แล้วฉันต้องเดินตรงไหนเพื่อหาเสื้อผ้าคนอ้วน หาไม่เจอเลยค่ะ ก็เลยแบบ ลงไปข้างล่างไปถามไปตรง information เนอะแล้วก็บอกเขาว่าแบบอยากมาดูเสื้อผ้าคนอ้วนมีตรงไหนบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ปะคะเขาก็จะมีปริ้นเป็นกระดาษมาให้เราเป็น list ว่าแบบ ร้านเสื้อผ้าคนอ้วน มีร้านอะไรบ้าง ร้านรองเท้า มีร้านรองอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ แล้วเสร็จ เราก็เลยแบบดูตามลายแทงที่เขาบอกใช่ปะว่าเออเออโซนนี้ชั้นนี้มีร้านชื่อนี้เป็นเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมีบอกใช่ปะแต่พอเราไปตามที่เขาปริ้นมาให้ค่ะ บางร้านอ่ะมันไม่ใช่เสื้อผ้าไซส์ใหญ่เหมือนกับว่า มันคงเป็นข้อมูลรวมตรงนั้นมั้งเพราะแบบอันนี้เป็นแบบอาจจะเป็นแบบว่า oversize อะไรอย่างเงี้ย พอบางทีเดินไปอ่ะตามร้านที่เขาปริ้นมาให้อ่ะค่ะ มันไม่ใช่เสื้อผ้าไซส์ใหญ่ แล้วก็โอเคไม่เป็นไร ก็เดินไปก็ลองแบบไปตามลายแทงที่เขาปริ้นมาเขาปริ้นให้ยาวเลยนะ แบบร้านเยอะมากเลยนะ แล้วเราก็เดินเดินไปมันก็ไม่ใช่ร้านคนอ้วนอ่ะ บางร้านก็เป็นร้านร้านไซส์ใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่ที่แบบ เหมือนอย่างแพลตินัมอะค่ะเขาน่าจะเน้นที่เอ่อเน้นลูกค้าที่เป็นกลุ่มชาวต่างชาติ เพราะว่าชาวต่างชาตินะคะจะเป็นเอ่อไซส์แบบไซส์ใหญ่ใช่ปะแต่บางทีอะไซส์ใหญ่นะคะอาจจะไม่ได้แบบเป็นใหญ่แบบ big size เหมือน Krungthong Plaza อย่าง Krungthong Plaza ถ้าถ้าเพื่อนๆนะคะอกห้าสิบบวกๆไปก็มีไซส์ใช่ปะแต่ถ้าเพื่อนๆนะคะไปที่แพลตินัมอาจจะมีอกใหญ่สุดแค่ไม่เกินสี่สิบแปดนิ้วไม่เกินห้าสิบนิ้วก็คือถ้าใหญ่มากอาจจะเดินแพลตินัมไม่เหมาะนะคะแต่ว่าถ้าแบบว่ากำลังอวบๆหน่อยอกมันสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองแบบก๊อฟนะคะอาจจะอกมันสี่สิบสี่หรืออะไรอย่างเงี้ยแพลตินัมก็มีของนะอย่างเช่นแบบว่าพวกเสื้อผ้าที่เขาขายแบบเน้นแบบขายต่างชาติอย่างเช่นแบบว่าชุดแรกก่อนเลยดีกว่านะคะชุดนี้นะคะก๊อฟได้เป็นเอ่อชุดเซ็ตผ้าลินินนะคะมันจะเป็นคอปก มันจะเป็นคอปกนะคะแขนยาวแล้วก็จะเป็นกางเกงขาบานๆค่ะกระบอกใหญ่บานๆนะแต่ว่าชุดเซ็ตลินินนี้นะคะจะราคาสูงหน่อยนะก็คือเซ็ตละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะคือ อย่างแบบ อย่างแบบถ้าเราซื้อเสื้อผ้าในราคาที่แบบไม่ได้สูงมากอะ แต่เราจะรู้สึกว่าเซ็ตลินินเนี่ยพันสองอะมันแพงใช่ปะ อย่างก๊อฟก็คิดว่าตอนแรกอะคือร้านเขาไม่ให้ลองอยู่แล้วใช่ปะแต่ว่ามันจะมีแบบที่แขวนแขวนแล้วก็จะมีที่ใส่หุ่นอยู่เงี้ยก็คิดว่าเออ มันเป็นผ้าลินินผ้าลินินมันแพงอยู่แล้วแล้วก็เซ็ตละพันสองก็ตกอาตีว่าชิ้นละหกร้อยถ้าโดยทั่วไปก็คิดว่ามันแพงเนาะ ในราคาชิ้นละหกร้อยแต่คิดว่าแบบ มันน่าจะใส่แล้วดูดีอะเพราะว่าทางร้านนะคะจะเป็นร้านที่เขาไปเนี่ยมันจะเป็นทั้งร้านเนี่ยเป็นขายเสื้อผ้าที่ทำจากผ้าลินินคนขายเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเน้นขายพวกชาวต่างชาติเพราะว่าเขาจะเป็นแบบไซส์ใหญ่ๆพวกแบบว่าอาหรับพวกอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่เขาก็จะส่งไปบอกว่าจังหวัดในเมืองไทยที่เขาขายต่างชาติอย่างเงี้ยเขาก็จะขายได้ราคา แล้วเขาขายในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทสามารถซื้อหนึ่งชุดได้นะเขาบอกว่าที่ภูเก็ตเนี่ยไปขายต่างชาติเนี่ยเซตหนึ่งก็ขายอยู่ที่ สองพัน ปลายๆนะคะแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าเออผ้าลินินมันก็น่าจะใช้ได้ในระยะยาวแล้วสีก็เป็นสีที่ basic basic นะคะก็เลยแบบเออตัดสินใจซื้อมาในราคาเซ็ตละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะแต่แบบตอนแรกก็รู้สึกเสียดายอยู่เพราะว่ารู้สึกแพงเนอะเพราะว่าอย่างแบบ ชิ้นละหกร้อยก็แพงเหมือนกันแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่เขาแบบว่าใส่เสื้อผ้าประมาณนี้อยู่แล้วเสื้อผ้าแบบว่า จะบอกว่าไงอะเสื้อผ้าที่เน้นงานคุณภาพหน่อยก็จะรู้สึกว่าคุ้มค่าราคากับ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ มาถึงเซตต่อไปกันดีกว่านะคะเซตต่อไปที่ก๊อฟได้มาก็คือจะเป็นนี่เลยเป็นเสื้อนะคะเป็นเสื้ออัดพีซแล้วก็จะเป็นกางเกงนะคะร้านนี้นะคะเขาจะเป็นร้านเสื้อผ้าคนอ้วนโดยเฉพาะเป็นร้านเสื้อผ้าคนอ้วนโดยเฉพาะนะ คือรู้สึกแบบ ตอนแรกรู้สึกว่าเขาขายอะเซ็ตละเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ว่าต่อไปต่อมาเขาขายให้ก๊อฟในราคาเซ็ตละห้าร้อยบาทเท่ากับชิ้นละสองร้อยห้าสิบใช่ปะคือถ้าอย่างเงี้ยมันเซ็ต เซ็ตหนึ่งห้าร้อยตกชิ้นละสองร้อยห้าสิบเรายังรู้สึกว่ามันไม่ได้แพงมากเหมือนเซ็ตลินินใช่ปะแต่บอกเลยว่า อย่างเซ็ตเนี้ยสองร้อยห้าสิบกางเกงสองร้อยห้าสิบ มันก็โอเคราคาแบบว่า ซื้อได้อะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าที่ซื้อมาเพราะรู้สึกว่าสีมันสวยสีมันแบบว่ามันเป็นสีเลมอนที่สดใสนะคะแล้วก็ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าคนอ้วนแล้วก็นะคะสำหรับแพลตินัมเนี่ยก๊อฟได้มาสองชิ้นก็คือเซตผ้าลินินแล้วก็เซตอัดพีซนะคะสองเซตนี้นะเรามาแบบพูดถึงร้านต่างๆในแพลตินัมกันต่อดีกว่านะคะสำหรับร้านที่แพลตินัมนะคะบางทีก็บางอันบางร้านก็จะเป็นพวกแบบว่าเสื้อผ้าที่เป็นชุดยาวๆเป็น maxi dress นะคะที่แบบว่าเน้นแบบต่างชาติชอบใส่อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วก๊อฟก็ชอบเหมือนกันเนอะอย่างแบบว่าที่เป็นเดรสเชิ้ตยาวๆสีพื้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าราคาของแพลตินัมนะคะก็จะมีราคาที่สูงกว่ากรุงทองพลาซ่าอย่างแบบชุดเดรสอย่างเงี้ยเขาก็จะขายเออชุดละสี่ร้อยห้าร้อยนะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นกรุงทองใช่ไหมก็จะตกราคาไม่เกินสามร้อยอ่ะสามร้อยกว่าบาทแต่แพลตินัมเนี่ยตกตัวหนึ่งสี่ร้อยห้าร้อยประมาณนี้นะคะแต่ก็อย่างที่บอกเนอะสไตล์หรือว่าสไตล์ของชุดก็จะมีความแตกต่างกันอย่างกรุงทองจะเน้นแฟชั่นอย่างแพลตินัมจะเน้นใส่ได้ยาวนะคะเน้นแบบว่า ใส่ได้ยาวแบบว่าชาวต่างชาติชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกเลยว่าถ้าใครแบบว่าชอบเสื้อผ้าที่สไตล์แบบว่า basic basic สีพื้นๆใส่แบบว่าสีเรียบๆใส่ได้นานนะคะระยะยาวนะก๊อฟแนะนำนะให้เพื่อนๆไปเดินที่แพลตินัมเพราะว่า จะมีตัวเลือกที่มากกว่าแต่ว่าเวลาเดินก็อาจจะงงนิดนึงเนอะอย่างเช่นก๊อฟไปเดินครั้งแรกก็คืองงเลยว่า เราต้องไปที่ไหนอะไรอย่างนี้แล้วก็นะคะก็ดูใน list รายการที่เขาที่เขา list มาให้เนี่ยค่ะก็เดินไปตามที่ตามร้านบางร้านก็เป็นไซส์ใหญ่บางร้านก็ไม่ใช่ไซส์ใหญ่นะแต่แปลว่าจะเป็นทรงแบบ oversize ที่เราคนอ้วนใส่ไม่ได้นะคะ แต่บอกกันเลยว่า อย่างที่แพลทินัมเนี่ยเขาก็จะมีร้านรองเท้าด้วยนะคะร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านชื่อร้านพารากอนนะคะจะขายรองเท้าไซส์ใหญ่นะเขาจะมีแบบว่าไม่ว่า เพื่อนๆนะคะจะเดินไปที่ไหนของตึกแพลตินัมนะคะจะเจอร้านพารากอนตามทุกซอกมุมเยอะมากๆเลยแล้วคือร้านนี้นะคะขายรองเท้าไซส์ใหญ่ด้วยนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามีคลิปแนะนำร้านรองเท้าไซส์ใหญ่อีกคลิปหนึ่งนะคะยังไงฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็อ่านอกจากแบบว่าเดินเดินใช่ไหมเราก็สามารถหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ได้ว่าร้านเสื้อผ้าคนอ้วนที่แพลตินัมเนี่ยมีที่ไหนบ้างมีร้านตรงไหนอยู่ตรงโซนไหน ห้องที่เท่าไหร่เนี่ยนะคะก็สามารถเดินไปได้นะ แต่ว่าบางร้านอาจจะไม่อัปเดตแล้ว บางร้านอาจจะปิดไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำว่าก็เดินแบบต้องใช้เวลานิดนึงนะในการเดินแพลตินัมนะคะ ก็คืออาจจะต้องเดินแล้วก็ดูหน่อย อาจจะถาม information บ้างอาจจะหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาบ้างแล้ว แล้วก็จดเอาไว้ก่อน แล้วก็แบบไปเดินอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ บอกกันเลยว่าสำหรับก๊อฟนะคะก๊อฟรู้สึกว่าเสื้อผ้าคนอ้วนแพลตินัมเนี่ยก๊อฟชอบที่แพลตินัมมากกว่า เพราะเป็นสไตล์ basic basic ที่ใช้ได้นานนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกไปเลยว่าข้อเสียก็ต่างกันเพราะว่าเดินหายากมากๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้นะคะก๊อฟต้องไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ